น้ำผึ้งมะนาวแก้ท้องผูกคนที่เป็นโรคไตสามารถทานได้หรือไม่ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งต้องจำกัดน้ำดื่มสวัสดีค่ะดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24Gel TV สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะในคลิปนี้นะคะฟ้าก็จะมาพูดกันในเรื่องของน้ำผึ้งมะนาวแก้ท้องผูกคนที่เป็นโรคไตสามารถทานได้หรือไม่นะคะมีผู้ป่วยโรคไตหลายๆท่านนะคะสอบถามกันเข้ามาค่ะว่าตอนนี้ค่ะเป็นโรคไตอยู่แล้วก็มีปัญหาท้องผูกอยากที่จะหาตัวช่วยเช่นน้ำผึ้งมะนาวเป็นโรคไตอยู่ทานได้หรือเปล่าซึ่งการดื่มน้ำผึ้งมะนาวนะคะจะทำให้เราขับถ่ายได้ดีขึ้นกระตุ้นการทำงานของลำไส้ทำให้เราถ่ายได้คล่องขึ้นนั่นเองค่ะแต่คนที่เป็นโรคไตนะคะการดื่มน้ำผึ้งมะนาวอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะในส่วนของน้ำผึ้งนะคะน้ำผึ้ง1ช้อนชาจะให้พลังงานประมาณ20กิโลแคลอรี่ค่ะผู้ป่วยโรคไตนะคะสามารถใช้น้ำผึ้งได้ 1-2 ช้อนชาเท่านั้นนะคะอาจจะเพิ่มในตัวน้ำมะนาวครึ่งซีกหรือ 1-2 ช้อนชาเหมือนกันค่ะแล้วเราก็เติมน้ำอุ่นๆนะคะใส่ลงไปคนผสมให้เข้ากันค่ะน้ำผึ้งมะนาวนะคะโรคไตดื่มได้ก็จริงแต่ในคนที่ต้องมีการจำกัดน้ำดื่มนะคะอาจจะต้องนำน้ำผึ้งมะนาวที่เราทานไปหักลบกับน้ำที่เราทานได้ใน1วันด้วยเพื่อที่จะไม่ทำให้น้ำเกินนั่นเองค่ะแต่การดื่มน้ำผึ้งมะนาวในผู้ป่วยโรคไตนะคะไม่ควรที่จะดื่มทุกวันเราอาจจะเปลี่ยนเป็นการดื่มน้ำอุ่นๆตอนเช้านะคะแบบนี้คือโรคไตสามารถดื่มได้ทุกวันเลยค่ะก็จะเป็นการช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ทำให้เราขับถ่ายได้ดีขึ้นเหมือนกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะทุกท่านสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แชร์ไปให้กับเพื่อนญาติพี่น้องที่มีปัญหาเดียวกับเรานะคะเขาจะได้มีวิธีที่จะขับถ่ายได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ